ดึงพอดึงแม่มาแขมทะเลอยากลงทะเลแฮงแม่ห้าอยก่สักมาคันเ้าอีกวัอยูไปทะเลไปทะเลอีกเอาเครื่องนงุน่งมะนุ่งมะนิดไปที่ค่อยเสียบบุกไปเสร็จเลยปะบุกให้ลงทะเลเลยเดี๋ยวที่ให้เพิ่ลแขมทางมาเข้มทาง ทด12โมง12โมง15 1งโมงเช้านกฟุ้นก็ับมาทานอาหารนกมาห่ากินข้าวมาถ่านั้นนงพวกเขากันย่างหลอกก่อนนะเพราะว่ากินข้าวสวยได้มื้อนี้นะออกเงินซ่้าออกเงินเก้ามงเนาะเก้าโมงเชิญกับหอดนีอย่างที่ััน เยลีทำนา้ำทะเลเนาะตอนนี้เขากระยางหลินแคมทะเลเนาะแคมทะเลอยู่ที่มันถักบ่มีหาดแต่นหาดเป็นนะนั้นหาดมันอยากเลิกนะมีแตปุญัยเขาเจ้ามาลอยน้ำอย่างสิบางเถ้อมันอยู่อ่ะบางเทืาอยู่อยู่ฝุ่นปุ่นเนาะอยู่ทางเถวนั้นฝุ่นปุ่นเนาะอย่างเสียนเห็นบ่อนเด็กน้อยดิอันนี้มิแต่ผู้ปุญัยเขาเจ้าหลินอย่างสิ ตันนี้มีแต่ผยายกญ่เจ้าลงลินมันมันโบมีอ่ะเป็นแบบว่าเดินลงไปฮะนะเดี๋ยวสิพากันเป็นหลอกอีกก่อน กัเินเจลูมะนาง่งค่ะเด็กน้อยดิ่นน,น, <Yeah. S 1> นนั่นดิ่นยุสวนตอนเนียนหนึ่งโมงเนาะสามโมงแล้วตอนนี้นางเลาะเลาะเป็นเลาะมาเป็นนี้มาค้ากันมานางมานางเบิ่งนเด็กน้อยอันดินอันนั้นดินนย่สวนสนุกเนาะสวนสนุกค่ะท,ทะเลไปซื้อมากันมักเดือฝรั่งเนาะสีสีส,สีขาวทุกเป็นเีียน มันก็เป็นสีเขียวทุกบ้านเขาบเป็นสีดำเลยซื้อมากินเป็นของชิมเบอกัสเซีบบุ๊ดบ๊อกเดี๋ยวนะเดี๋ยวเ,เ,เราคุยน,น้นอ,ะนะอาาน้อแม็กซี่ดีเนาะ C'est la même, je sais pas, c'est avec. C'est trop froid? Ouais. A... On peut déjà manger? Ouais. On peut déjà manger? Ouais, oui. Ouais. Oui. Oui. Ouais. Oui. Ouais. Moi j'arrive pas. Mange-moi la Moi je vais me couper comme ça. On quoi? Je pense qu'on hum. bah. bah, est, quand même est pas bon. On est bon? Mais on t'a dit les champignons, tu veux pas. Ouais. On avait... S'il y avait des olives, si je savais dans une où il y avait des olives, là j'aurais déjà fait... On va faire coller On va faire Non. Tu me poses... ตอนนี้พวกเขาก็ะยิมแล้วนะยิ้มเข่าแล้วพักกันยางต่อแบบนี้นะพักกันยางแถวนี้คนะือเจ้านะอยิ้มแล้วดิ้เข่ายิ้มละไม่พักกันยางต่อแบบนี้เลยมึงไม่นิตัยเทียมมีทุกบอลมีทุกบอลก่ะเจ้าแห่งฮาจ่ายเงิน Mmh. Hein? les filles je pense que c'est l'escalier il hein. n'y a pas de pas d'ascenseur hein. tu attends tu nous attends alors มันมาเพิ่มชีคนตึกตัวนี้ตึกตัวนี้<อ>หัวไข่ิีึ้นมา่นเด้สวนกันขึ้นสวนลูกสวนลูกขึ้นลูกว่โโย่องึ้นลูกขี้ข้านขึ้นขันไดมา่นได้ลูกว่ะสวนแม่แม,แม่กับโบอยากนแม่เมื่อยมิต่เมีแบบนี้นะมียคัดโบได้ ย่านที่เป็นลมอยูห่หันได้เอายังมีคนเอากันไง <c oughs> เลยเลยที่ขึ้นน้ำผัวแบบน,นี้สูงบุสูงตึกอกันนี้กันไหนเนีนนไ้ไปขึ้นน้ำกันเด้อไปขึ้นน้ำกันไไปเริ่ม เริ่มขึ้นคันใดนะ